เครื่องชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่ของ Foxsur รุ่น FBC122408D สามารถชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่ของรถยนต์ รถบรรทุก เรือมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งแบตเตอรี่ชนิดแห้ง ชนิดน้ำ และกึ่งแห้งได้ เช่น ประเภทตะกั่วกรดเจลแคลเซียม หรือ MF Maintenance Free ถ้าเป็นแบตเตอรี่ประเภทที่ต้องเปิดจุกในการเติมน้ำกลั่น แนะนำให้เปิดจุกทุกจุกในการชาร์จ หรือการ repair ฟื้นฟูแบตเตอรี่ด้วยครับ ซึ่งกำลังไฟในการชาร์จของเขานะครับ ก็จะมีทั้งรองรับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ แล้วก็ 24 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ย ไฟจะเข้าสูงสุดในการชาร์จต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 8 แอมป์ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับ ไฟจะเข้าต่อ 1 ชั่วโมงประมาณ 4 แอมป์ รองรับความจุแบตเตอรี่ตั้งแต่ 6 แอมป์ไปจนถึง 150 แอมป์ได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้สามารถ repair นะครับ หรือฟื้นฟูแบตเตอรี่ที่มีค่าความต่างศักย์ของแบตเตอรี่นะครับ หรือแรงดันไฟเนี่ยอยู่ต่ำเพียง 2 โวลต์ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้กำลังไฟนะครับหรือแรงดันไฟของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 13.8 โวลต์ในการเริ่มต้นนะครับ แล้วตัวนี้โหมดนะครับเขาจะเป็นระบบสัมผัสนะ ระบบสัมผัสในการเลือกโหมดต่างๆ ด้านล่าง เขาจะมีอยู่ 4 โหมดนะครับ โหมดแรกเนี่ยก็จะเป็นโหมดการชาร์จแบตเตอรี่ของพวกรถยนต์ พวกเรือ พวกรถบรรทุกนะครับ ทั้งรถกระบะ รถเก๋งพวกนี้ก็จะอยู่โหมดนี้นะครับ และแบตเตอรี่ AGM แบตเตอรี่ AGM เนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่พวกตะกั่วกรดชนิดพิเศษนะครับ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอในรถพวกยุโรปหรือรถประเภทไฮบริดเขาจะเขียนระบุไว้ที่แบตเตอรี่อยู่แล้วว่าเป็น AGM แล้วก็แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จะเป็นโหมดการ repair นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นระบบอัตโนมัติเลย มีระบบป้องกันนะครับ การชาร์จไฟเกิน การควบคุมความร้อนนะครับ อันนี้มันก็จะมีควบคุมความร้อน แล้วก็ควบคุมการชาร์จไฟเกินให้ แล้วก็ระบบตัดไฟกรณีเต็มนะครับ หรือกรณีที่เราคีบผิดขั้วหรือไฟฟ้าลัดวงจรนะครับเขาก็จะทำการตัดไฟให้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนนะครับว่าของเขามีอะไรกันบ้างด้านในนะ ถ้าเราเปิดปกติยังไม่ได้คีบแบตเตอรี่นะครับ โหมดเนี่ยการสัมผัสตรงนี้นะครับ ระบบตรงนี้มันจะเป็นการสัมผัสนะ เลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ประเภทไหน หรือเราจะทำการ repair หรือฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้สามารถ repair ก็คือฟื้นฟูแบตเตอรี่แล้วก็คืนค่านะครับพวก CCA ได้เนาะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านในของจอของเขาจะมีอะไรบ้าง ด้านในนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้คีบแบตเตอรี่เนาะ มันจะขึ้นสถานะ off นะครับ แล้วก็ standby เป็นรูปแบตเตอรี่กระพริบกระพริบ แต่ถ้าเราจะชาร์จนะครับ หรือเราชาร์จเนี่ย มันจะมีตัวเลขด้านในระบุบอกอยู่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูแบบเบื้องต้นก่อน ถ้าชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ จะเป็นรูปนิ้วชี้ไปที่ 12 โวลต์ ของเขาจะเป็นระบบ auto ให้นะครับ เราไม่ต้องไปกดเลือกอะไรเลยเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่ 24 โวลต์ นิ้วก็จะชี้ไปที่แบตเตอรี่ที่คำว่า 24 โวลต์นะครับ แล้วตรงเนี้ยจอตรงนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้มันก็จะมีตัวหนังสือ off นะครับ หรือขึ้น PUL หรือขึ้น FUL นะครับประมาณนี้เนาะแล้วทีนี้นะครับตัวนี้มันก็จะสลับเปลี่ยนกันไปนะครับอย่างเช่นองศาเขาก็จะบอกองศาอุณหภูมินะครับความร้อนของกล่องว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี V เนี่ยก็คือว่าแรงดันไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกี่โวลต์แล้วก็ AH ก็คือ MR นะครับกระแสไฟเข้าเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วทีนี้อันนี้ก็จะเป็นสถานะแบตเตอรี่นะครับว่าอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าตรงนี้ถ้าเราชาร์จในสภาพหรือสภาวะอากาศที่เย็นประมาณ10องศานะครับประมาณ10องศาเนาะหรืออากาศหนาวอากาศเย็นนะครับเขาก็จะเพิ่มแรงดันในการชาร์จให้กับการถ้าอยู่ในสภาวะที่อากาศร้อนประมาณ28องศาขึ้นไปนะครับเขาจะลดระดับแรงดันในการชาร์จแล้วก็สถานะนี้จะเป็นสถานะการ repair นะครับขึ้น REP แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น FUL ก็คือพันนะครับมันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ FUL ก็คือพันเป็นระบบแบบพันนะครับก็จะมีที่เป็นแรงดันต่ำแรงดันสูงนะครับของแบตเตอรี่สลับกันไปเพื่อทำการไปทำการสลายพวกซัลเฟตหรือขี้เกลือนะครับที่เกาะอยู่บนแผ่นธาตุเนาะแล้วทีนี้สัญลักษณ์ที่เป็นตัวนะครับ กากบาทตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับว่าแบตเตอรี่เนี่ยไม่สามารถที่จะชาร์จได้ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เสื่อมมากหรือขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ของเขาแบบอาจจะเลอะหรือสกปรกนะครับไฟไม่สามารถวิ่งเข้าได้เนาะหรือแบตเตอรี่มันเสียแล้วนะครับหรือเราคีบผิดขั้วหรือไฟลัดวงจรแรงต่ำมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการคีบแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ นี่ว่ามันจะขึ้นสถานะอะไรบ้าง อันนี้เป็นแบตของมอเตอร์ไซค์นะเป็นแบตของมอเตอร์ไซค์นะครับ สีแดงคีบตรงขั้วบวกสีดำก็คือคีบตรงขั้วลบ นี่ครับทุกอย่างมันเป็นระบบอัตโนมัติให้ นี่ เราก็แตะเลือกโหมดแตะเลือกโหมดเอาอันนี้เป็นโหมดชาร์จแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าเป็นแบตมอเตอร์ไซค์เนาะเต็มก็จะขึ้นสถานะที่เป็น FUL ให้นะครับ แต่ถ้า repair สังเกตนะครับเขาก็จะชี้ไปที่แบตเตอรี่ 12 โวลต์ แล้วก็มีการกระพริบของคำว่า REP ครับแล้วตัวนี้ก็จะมีสถานะแบตเตอรี่นะครับว่า วิ่งกำลังทำงานอยู่นะกำลังชาร์จไปในตัวด้วยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันใช้งานง่ายนะครับแค่เรารู้ว่าแบตเตอรี่ของเราหมดเฉยๆหรือแบตเตอรี่เราไม่เก็บไฟแล้วถ้าแบตเตอรี่เราหมดเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่แบบว่า เราจอดรถนานจนแบตหมดนะครับจอดรถนานจนแบตหมดลืมปิดกุญแจหรือลืมปิดไฟจนแบตหมดนะครับหรือเราเปิดเครื่องเสียงจนแบตหมดเนี่ยก็เอาตัวนี้ไปทำการชาร์จได้นะครับระยะเวลาในการชาร์จขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่นั้นๆนะครับอย่างเช่นเป็นแบต12 โวลต์เนี่ยก็เอาความจุของแบตเตอรี่เนี่ยหารด้วย8นะครับจะได้เป็นระยะเวลาที่เป็นชั่วโมงนะครับว่าตัวนี้มันจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยกี่ชั่วโมงเนาะถ้าเป็นแบตเตอรี่24 โวลต์นะครับก็เอาจำนวนแบตเตอรี่เนี่ยความจุนะครับแบตเตอรี่24 โวลต์เนี่ยก็เอาไปหารด้วย4นะครับก็จะได้ระยะเวลาคร่าวๆเบื้องต้นว่าต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณกี่ชั่วโมงครับนี่นะแล้วทีนี้นะครับในส่วนของการใช้งานอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างเช่นกรณีที่แบบว่าแบตเสื่อมแบตไม่เก็บไฟนะครับ หรือบางทีเนี่ยเราใช้งานแบตเตอรี่ตัวนั้นเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานประมาณ 3-4 ปีแล้วอยากจะทำการ repair นะครับก็คือฟื้นฟูพวกค่า CCA นะครับหรือพวกแรงดันไฟนะครับถ้าแรงดันมันตกมากเนี่ยเหลือเพียงแค่2โวลต์ตัวนี้ก็สามารถทำการ repair ได้ด้วยเนาะแต่เวลาการชาร์จหรือการ repair นะครับแบตเตอรี่ที่ต้องเปิดจุกในการเติมน้ำกลั่นเนี่ยผมแนะนำให้เปิดทุกจุกในการชาร์จแล้วก็การ repair ด้วยนะครับอันนี้ทุกอย่างมันจัดการเองอัตโนมัติเลยนะครับแค่เราจะเลือกว่าชาร์จ3โหมดแรกตามแบตเตอรี่ของรถยนต์ประเภทนั้นๆนะครับหรือ repair กรณีที่แบตเริ่มไม่เก็บไฟแล้วนะครับแบตเสื่อมหรือสตาร์ทรถไม่ค่อยจะติดเป็นเพราะแบตเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการ repair ได้เลยครับประมาณนี้ครับเนาะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้าสีเหลืองๆด้านล่างซ้ายมือนะครับ